อ่ะอันนี้นะครับก็จะเป็นพี่แต้มนะครับ บวกดาบประจำตัวนะครับ อ่ะ นะครับ status นะครับจะประมาณนี้นะครับ ผมจะไม่กินอาหารใดๆนะฮะ ก็อาวุธจะเป็นดาบประจำตัวนะครับ Life Four นะครับ Artifact นะครับ สี่ Gilded Dream นะครับ C ศูนย์ นะครับ Talent สิบ แล้วนะครับ ไม้ตายนะครับ เดี๋ยวกำลังจะอัพ สอง อันนี้ขึ้นมาเนาะ ก็ดู showcase ที่เป็นไม้ตายไปก่อนแล้วกันนะครับ อืม อ่ะ
散れ。
痛くしちゃうかも。知識をあ
浄土を開口させ。
ครับแสนสี่นะครับ เห็นไหม แสนสี่สามพันนะครับ โอเค ดู stat กันอีกครั้งหนึ่ง อ่ะ อันนี้จะเป็นอาทัสซัมพี่แต้มนะครับ ตาคีความแรงคีเนี่ยจะเดิมๆ แฟกไม่ได้เปลี่ยนจากตอน ตอนอาวุธเป็น ไลโฟนะครับ อันนี้จะเป็นดาบ Misspliter นะครับ เดี๋ยวมาดูความแรงกันนะครับ Talent เท่ากันหมดนะครับ
来戦。
覚えたわよ。知識をあなたにも。
全力攻撃だ。イカズチに捧ぐ。翼よ。
เอาละครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับ stat จะประมาณนี้ครับ ตัวเลขเมื่อกี้นะครับ เห็นแสนสี่เจ็ดหมื่นนะครับ ใช้ดาบ Misspliter นะครับ เฉพาะไม้ตายอย่างเดียวเนาะ ถ้าเป็นโจมตีปกติกับ skill ธาตุเนี่ย ยังไงไลฟ์โฟก็แรงกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเทียบ damage จากไม้ตายเนี่ย ตัว Misspliter จะแรงกว่านะครับ แต่มันก็นิดเดียว ครับ ทีนี้เดี๋ยวไปดูดาบ Jade กันบ้างนะครับเดี๋ยวอันนี้นะครับก็จะเป็นตัวของ พี่แต้มนะครับที่ใช้ดาบ Jade นะครับ artifact นะครับ สี่ Gilded Dream นะครับเปลี่ยนแค่ส่วนหัวอย่างเดียวเนาะนะครับถ้าอันเก่าเนี่ยผมจะใช้เป็นอัตราครีนะครับแต่ว่าอันนี้ผมจะใช้เป็นความแรงครีนะครับเพราะว่าดาบ Jade เนี่ยมันให้อัตราครีเยอะอยู่แล้วนะครับอ่ะกลุ่มดาว C ศูนย์ แล้วก็ Talent เนี่ย หนึ่งกับสองเนี่ยผมกำลังอัพขึ้นมานะครับแต่ว่าตัวของ Talent Level สิบเนี่ยนั่นไม้ตายเนี่ยมันสิบแล้วครับเดี๋ยวดูตอนกดไม้ตายเอานะครับว่า แรงขนาดไหนนะครับเทียบกับสองอันก่อนได้ไหมนะครับดาบประจำตัวและดาบ Misspliter
覚えたわよ。私のお家にいらし。
聖なる来光。
ครับเห็นไหมครับมีแสนสามโผล่มานะครับ อ่า ก็เท่ากับว่าดาบ Jade เนี่ยเบากว่าตัวของดาบมิสและดาบประจำตัวนะครับ นิดหน่อย นะครับนิดหน่อย ครับแสนสามแสนสี่เนี่ยก็ประมาณสักสิบ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับประมาณนั้นนะ อ่ะ นะครับตอนนี้ก็จะเป็นคลิปนะครับพี่แต้มนะครับถือ Haran นะก็จะเป็น stat artifact เซตเดียวกับดาบ Jade เลยนะครับ ตัวความอัตราคริความแรงคริเนี่ย ตัว Haran เนี่ยจะได้อัตราคริน้อยกว่านะครับดาบ Jade นิดนึงนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะสลับไปใช้ตัวใส่ถือ Jade ให้ดูนะครับ อ่ะยังเปลี่ยนไม่ได้เหรอ อ่ะนะครับแต่ว่าถ้าดูจากตอนก่อนหน้าเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของดาบ อ่ะอัตราคริมันจะน้อยกว่านิดนึงนะครับอ่ะแต่ก็คิดว่าติดแหละ
知識をあなたにも。
聖なる来光、来戦。
อ่าครับมีแสนสามสองพันนะครับ อ่า ครับ stat นะครับประมาณนี้นะฮะ talent อะไรทุกอย่างเท่าเดิมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปดู ตอนเป็นดาบ Jade เนี่ย นะครับเห็นไหมอัตราคริมันจะสูงกว่านะครับแต่ว่าความแรงคริทุกอย่างเท่าเดิมนะครับ ทีนี้ตัว Haran เนี่ยจะได้ โบนัสความเสียหายไม้นะครับตรงนี้เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นดาบ Jade เนี่ยจะได้ให้เป็นพลังโจมตีแทนเนาะ โอเคเดี๋ยวไปดูสรุปกันอีกทีหนึ่งนะครับ สรุปนะครับก็จะเป็นดาบของพี่แต้มเนี่ยนะครับอ่ะถ้าเป็นตัวของไม้ตายอย่างเดียวนะครับ ตัวของ Misspliter จะแรงที่สุดนะครับ แล้วก็รองลงมาจะเป็นตัวของ Life For ที่เป็นดาบประจำตัวนะ แต่ว่า ถ้านับ damage จาก โจมตีปกติ หรือว่าชาร์จตีด้วย แล้วก็ skill ธาตุที่ออกมาของพี่แต้มด้วยเนี่ย ตัว Life For จะแรงกว่า Misspliter นะครับ อันนี้ถ้ามองว่าเราเอามาเล่นเป็น Quick Swap Burst เนี่ย ไม้ตายเนี่ยก็เล่นเล่นของ Misspliter ได้นะครับ ไม่ได้ต่างกัน damage ต่างกันนิดเดียว นะครับไอ้ส่วนที่มากกว่าก็มากกว่านิดเดียว ส่วนที่น้อยกว่าก็น้อยกว่านิดเดียวนะครับ แทบไม่ต่าง แล้วก็ในส่วนของดาบ Jade เนี่ยจะอยู่ที่แสนสามนะครับรองลงมาอันนี้ก็คือต่างกันชัดเจนละประมาณหมื่นหมื่นหนึ่ง นะครับ อ่าเนี่ยพวกนี้แสนสี่กว่าๆเงี้ยก็จะต่างกันประมาณหมื่นหนึ่งนะครับ จริงๆถามว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะมาก ขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ Haran ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ Haran กับ Jade เนี่ยจะพอๆกัน ต่างกันแค่เนี่ยสองพันไม่ถึง สองพัน ดีด้วย อ่ะ ทีนี้พอเป็นตัวของ ดาบ Jade จะมีข้อดีกว่า Haran อย่างหนึ่งตรงที่ว่า เนื่องจากว่า damage มันใกล้เคียงกันมากเลย คือตีหลักแสนต่างกันแค่ สองพัน ใช่ไหม ดังนั้นถ้า damage แบบทั่วๆไปอ่ะที่เราเอาออกมาเล่นออกมาโจมตีอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงต่างกันแค่ไม่ไม่ ไม่ถึงพันอยู่แล้วถูกไหม เออ damage ต่างกันอาจจะแค่หลักร้อยอะไรเงี้ย เออก็ผมก็เลยมองว่าตัวของดาบ Jade จะมีข้อดีกว่า Haran อีกด้วยซ้ำก็คือถามว่า Haran ใช้ได้ไหมใช้ได้นะอ่ะแต่ว่าดาบ Jade จะให้อัตราคริที่สูงมากกว่า เยอะนะครับซึ่งคือเยอะกว่า Haran อีกนะครับอีกประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยอะไรเงี้ย อ่าส่วนในในส่วนของดาบ ประจำตัวกับ Mistplitter อย่างเงี้ย แม้ว่าความแรงที่ของ Mistplitter จะให้น้อยกว่าของตัวดาบประจำตัวของพี่แต้มไลโฟนะครับ ให้น้อยกว่าถึง สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่า ด้วยความที่ base attack สูงและให้ ความเสียหายธาตุเยอะมากนะครับตัวดาบ Mistplitter เนี่ยให้ความเสียหายทางธาตุเนี่ย ค่อนข้างเยอะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับตัว Mistplitter เนี่ยให้ความเสียหายธาตุเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยสิบสอง แล้วก็ให้จากเป็นอ่า buff ของตัวดาบ Mistplitter ให้อีกนะครับแปด สิบหก ยี่สิบแปด ตามสัดส่วนของ buff ที่ที่ได้รับเนาะซึ่งปกติเวลาเราเล่นพี่แต้มก็ก็จะ กด skill ธาตุกดตีแล้วก็กดไม้ตายมันก็จะได้เต็มอยู่แล้ว buff นะครับมันก็สูงสุดถึงประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ก็สูงเอาเรื่องนะครับสูงเอาเรื่องอ่ะ ก็ประมาณนี้ ก็สรุปก็คือดาบที่ดีเนาะก็คือจะเป็น Mistplitter กับตัว Life Four เนี่ยพอๆกันเนาะ ก็ใช้ร่วมกันใช้ได้นะครับต่างกันแค่สีแล้วกันต่างกันแค่สีแล้วแต่ว่าใครอยากจะเอาให้พี่แต้มเนี่ยใช้อะไรนะครับแล้วก็ตัดมาที่ดาบ Jade กับดาบ Haran อย่างเงี้ยถ้าจะเลือกถ้าเลือกได้เนาะก็ใช้ดาบ Jade นะครับดาบ Jade จะให้อัตราคริที่สูงกว่าเพราะว่า damage มัน ต่างกันน้อยมากนะครับแทบไม่ต่างกันนะครับทั้งสองอันนี้เนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ